ชาวเน็ตจับตาลิซ่า BLACKPINK เที่ยวเวียดนามอาจเป็นเพราะหนุ่มคนนี้ หลังลิซ่า BLACKPINK และลูกพี่ลูกน้องของเธอนะครับไปเที่ยวพักผ่อนที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ก็กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียพร้อมกับจุดประกายความตื่นเต้นในหมู่แฟนๆแม้เธอนั้นจะสวมหน้ากากอนามัยครับแต่สไตล์ของลิซ่าก็เป็นของแถมเนื่องจากเธอแต่งตัวคล้ายกับการปรากฏตัวครั้งแรกในการเลี้ยงวันเกิดของพ่อเลี้ยงของเธอด้วยการคาดเดาจำนวนมากนี่ครับชี้ให้เห็นว่าการมาเยือนโฮจิมินห์เวียดนามของลิซ่านี้อาจจะมาเพื่อเข้าร่วมคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึงของแบมแบมก็อตเซเว่นเพื่อนสนิทของเธอด้วยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ยังไงก็รอ confirm กันอีกทีครับไปต่อกันที่ข่าวนี้ครับจบแล้วอนาคตดับสิ้นพระเอกดังถูกฟ้องห้าข้อหาเอี่ยวยาเสพติดเมื่อวันนี้ครับวันที่ สิบเก้า ตุลาคมสำนักงานอัยการเขตกลางกรุงโซลนะครับได้ฟ้องร้องนักแสดงอย่างยูอาอินอย่างเป็นทางการในห้าข้อหาที่แตกต่างกันรวมถึงการใช้ยาเสพติดที่ผิดกฎหมายจนเป็นนิสัยโดยมีการแจกแจงค่าใช้จ่ายของนักแสดงมีดังนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง นักแสดงหนุ่มอย่างยูอาอินนั้นได้รับยา propofol ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงโซลสำหรับขั้นตอนความงามจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งนอกจากนี้ผู้สืบสวนพบหลักฐานว่านักแสดงหนุ่มยังใช้ยาผิดกฎหมายอีก สี่ ประเภทในทางที่ผิดโดยเขาอ้างว่าเป็นการใช้ยาซึ่งรวมถึง propofol มีตาโซแลม คีตามีน และเรมินาโซแลม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ยูอาอินนั้นได้รับยานอนหลับ สอง ประเภทที่แตกต่างกันถึง สี่สิบสี่ ครั้ง ภายใต้ชื่อของบุคคลอื่นในเดือนมกราคมของปีนี้ก็พบว่ายูอาอินนั้นใช้สารกัญชาเสพติดที่ผิดกฎหมายในสหรัฐร่วมกับชเวและอีก สี่ คน บังคับให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมในการเสพยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย ชเวนั้นยังถูกตั้งข้อหาเสพยาเสพติดข่มขู่พยานและพยายามหลบหนีโดยรวมแล้วยูอาอินนั้นจะถูกดำเนินคดีในข้อหาต่างๆรวมถึงกับการละเมิดพระราชบัญญัติควบคุมยาเสพติดการใช้กัญชาและการบังคับผู้อื่นการพยายามทำลายหลักฐานและการละเมิดพระราชบัญญัติการบริหารการแพทย์และการฉ้อโกงสำนักงานอัยการเขตกรุงโซลนะครับตั้งใจที่จะดำเนินการสอบสวนต่อไปเกี่ยวกับการใช้โคเคนที่ต้องสงสัยของยูอาอินในขณะที่นักแสดงนะครับกำลังรอการพิจารณาคดีของเขา
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.